อู้ไม้นี่สวยพี่น้องไม้นี่ เป็นตามีแต้มอยู่ไม้นี่ ปั๊บ โอ้โหพี่น้อง อย่างสวยพี่น้องใส่ปน ปั๊บโอ้ยพี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ โอ้โห อู้ถือคักอยู่ลากขึ้นมาเลยโอ้หลุดซะเนาะ โอ้ขั้นเบ็ดจนกงพี่น้องดังนี่ โอ้โห นี่ นี่ หมานนี่แหละพี่น้องล้างนี่ เมื่อคืนนี่ก็จัดไปตัวหนึ่งพี่น้องล้างนี่ มาย่ามเช้ามานี่ก็ สบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง กับช่องบ่าวพรพ่อกะเทินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรว่าสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรว่าสิไปพาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดปลาค่อเบิ่งพี่น้องเพื่อมันหมาน ปลาค่อเลยนี่หายากเลยพี่น้อง บ่าวพรสิมาลองใส่เบิ่ง มื้อนี้ มื้อนี้สิเอาเบ็ดพี่น้องมื้อนี้ นี่ เฮ็ดเบ็ดมา เจ็ดหลังพี่น้อง มาลองใส่เบิ่งว่าสิไล่พ่อ ปนอยู่บ่มื้ออื่นพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้องใกล้สิค่ำเนี่ยผู้ดีแหละมามาใส่ไว้ประมาณสองสามทุ่มจังมายามพี่น้อง ว่าสิมานหรือบ่มานก็ท่ารุ่นท่าส้มไปน้ำกันเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องลุยกันเลยบัดนี้ไม้ก็สิล้านดังนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง ไม้หมองใส่เบ็ดบาฮอน สิเป็นคลองส่งน้ำพี่น้อง โอ้น้ำเพื่อนนวลๆอยู่พี่น้อง มันส่งสิมีปลาค่อพี่น้อง บ่าวพรก็เลยว่าสิมาลองใส่เบิง ใส่ขั้นเบ็ดเจ็ดหลังพี่น้องสิเป็นเหยื่อเขียดเด้อพี่น้อง ไปย่างมาเมื่อคืนนี่ ถ้าใส่อยู่นี่บ่เมิดก็สิ มาใส่ฟังนี่พี่น้อง หากินขางบ่อกุ้งคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องหลังแรกแหงมันบาฟอนก็สิใส่วางนี่พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าสิมานบ่มื้อนี้พี่น้อง หลังแรกพี่น้องใช้ว่างนี่แหละ หลังที่สองพี่น้องหลังนี่ หลังที่สองพี่น้องไปต่ออีกข้างคุณบัดนี้ หลังที่สามพี่น้องหลังนี่ ไปหลังที่สามเนี่ยพี่น้อง มาบัดนี้หลังที่สี่พี่น้องเหยื่อสิเป็นเขียดเด้อพี่น้อง เอา ใส่สี่หลังเลยพี่น้อง หลังที่หาพี่น้องบัดนี้ โอ้ ไม้นี่สวยพี่น้องไม้นี่ เป็นตามีแต้มอยู่ไม้นี่ ไปต่อเหลืออีกสองหลังพี่น้อง ที่หก จังไรกระทารุ่นทาส้มไปน้ำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิมานบ่มือแรงนี่ บ่าวพรก็บ่ท่านเคยมาใส่จักเทื่อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายแล้ว อ่ะบ่าวพรก็ใส่ไปเป็นทีเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดไปทั้งหมด เจ็ดหลังพี่น้อง แล้วก็มาลุ้นกันมื้อแลง คุณเลยประมาณ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มพี่น้อง จังมายามเบิ่งว่าสิมานบ่ ครั้งแรกเลยพี่น้องมาลองใส่เบ็ดเอาปลาคอนี่ ว่าสิมานหรือบ่มานก็ท่าลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องมื้อแลง ไปพี่น้องวันนี้ก็สิกลับก่อนแหละมื้อแลงจังสิมายามพี่น้องท่าลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมานอยู่บ่ อ่ะพี่น้องวันนี้ เวลาก็ประมาณสองทุ่มเนี่ยพี่น้อง บ่าวพรสิพาพี่น้องมายามเบิ่งเบ็ดที่ใส่ไว้เนี่ยพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันมื้อนี้ว่าสิมานบ่ ใส่เบ็ดครั้งแรกเลยพี่น้อง เป็นเหยื่อเขียดว่าสิมานบ่มื้อนี้ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง หลังสุดท้ายบ่าวพรใส่อยู่นี่ ใส่อยู่แน่นี่พี่น้อง โอ้โหโอ้โห พี่น้อง ลึงขั้นเบ็ดพี่น้องลึงขั้นเบ็ด มีโตมีโต มีโตพี่น้องมีโต อู้ยมันหัดสั้นพี่น้อง มันสั้น ไปพี่น้องลงไปเบิ่ง อุ๊บ อุ๊บอุ๊บโอ้ย อู้คันเวทติ้งพี่น้อง ยวบยวบอยู่พี่น้อง อู้ คันเวทติ้งยวบยวบพี่น้อง เป็นป้ายังนี่ ปั๊บ โอ้โหพี่น้อง อย่างสวยพี่น้องใส่ปน โอ้ใส่ปนก็เอาพี่น้องถือว่ามันเนี่ย นี่ ยามล้างแดกเลยได้นี่พี่น้อง ไม้ ขั้นสุดท้ายพี่น้อง แต่ว่ามัน ใกล้ทาง ก็เลยยามเป็นลังแหลกเลยพี่น้องนี่ โอ้ใส่ปนถือว่าหมานพี่น้อง บ่ผิดหวังแล้ว ได้แนวกินเนี่ยมื้ออื่นพี่น้อง ถือว่ามันเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ หาพรสิปลดก่อน อู้พี่น้องนี่ ใส่ประมาณลำผ้าพี่น้อง เขาท่าเขาท่าโอ้ ลังแดกแหงมานพี่น้อง สิใส่ไว้อีกพี่น้องเพื่อ มื้ออื่นเช้ามายาม เพื่อมานอีกพี่น้อง สิยามแต่รอบแรกนี่เลยพี่น้อง แล้วก็ป้าอีกมื้ออื่นเช้าจังสิมายาม เสียบไปอีกก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ ไปอีกหลังไหม หลังแดกแหงมันถือประมาณเลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาหากินกลางคืนอีกพี่น้องมื้อนี้บ่าวพร ตัวนี้หลังที่ สอง บ่ถือพี่น้องหลังนี่ เหยื่อก็ยังอยู่ บ่กินพี่น้องหลังนี่ ปาไว้ ไปอีกพี่น้อง หลังที่สาม หลังที่สามก็ยังพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง หลังที่สี่ ฮะ คือบ่เห็นเหยื่อพี่น้องพี่น้องหลังนี่ เป็นจังได ปึ๊บโอ้ยหลอนพี่น้อง ป้าเอาไปกินจ้อยหลังนี่ เหยื่อหลอนพี่น้องหลังนี่ มาป้อนสิเสียบเหยื่อไว้ก่อนพี่น้อง ยังอยู่บ่เหยื่อ เสียบเหยื่อไว้ก่อนพี่น้องหลังนี่เพื่อมาลุ้นอีกมื้ออื่นเช้า โอ้ เหยื่อเขียดคือเก่าพี่น้อง เอา มาลุ้นอีกมื้ออื่นเช้า ไปไปอีกพี่น้อง ตัวนี้หลังที่หา หลังที่หาตัวนี้พี่น้อง คือมิดช่วยหม้ออีกเหยื่อหลอนนี่วะจัก เหยื่อหลอนนี่วะจักพี่น้อง โอ้ย เหยื่อหลอนนี่คือเก่าพี่น้องตัวนี้ สิมานตัวเดียวนี่บ่พี่น้องมันนี่ มานตัวเดียวตัวเดียวนี่ก็ไล่ป่นตัวนั้นแหละมื้ออื่นเช้า เบ็ดเจ็ดหลังพี่น้อง ย่ามมาแล้วหาหลัง เสียบไปอีกพี่น้องวัยรุ่นมื้ออื่นเช้า ไปพี่น้องไป ไปต่ออีกว่าสิมีหลังมานอยู่วะ คือมีสวยหม้อยพี่น้องหลังนี่ บ่ถืออีกพี่น้องหลังนี่ เหยื่อมันข้างโคกพี่น้อง บ่ถือ ไปไปหลังสุดท้ายวันนี้พี่น้อง อยู่ในใจป่าพุ่น หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย โอ้เขายากเลยเลยจักหน่อย ฮู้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  ฮู้พี่น้อง พาด ขั้นติ้งพี่น้อง โยมยอบอยู่ มึงมึงมึง อู้ยพี่น้องมาแล้วมาแล้วลังนี่ เห็นแต่หางไวๆพี่น้อง ป๊อบอู้ยพี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ โอ้โอ้ อู้ยถือคักอยู่ลากขึ้นมาเลยโอ้ รุดซะเนาะ โอ้ขั้นเบ็ดจนกงพี่น้องลังนี่ ไง อ๋อมะเขือพี่น้อง โอ้เขางามเป็นงามเลย นี่พี่น้องรังนี่ เออ มะเขือพี่น้องมะเขือ กินกินยังนี่มาคือท้องป่อง นี่พี่น้อง โอ้ หลังสุดท้ายพี่น้องมาหมาน โมเมนใส่ปนแล้วใส่นี่ มันคือเก่าพี่น้องมันคือเก่า โอ้สองโตนี่ก็ พอกินได้ได้พี่น้อง ติดตัวนี้เลย เขาทาอยู่พี่น้องใส่เบ็ดกับพ่อไรอยู่เลยพี่น้อง เหงื่อเขียด ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง นี่ มะเขือพี่น้องมะเขือ เอาเขามาเบิ่งมาส้มเนี่ยก็อย่าลืมเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อ บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส้ม อู้ เอาเข้าไปโคตรลงงงเลยบัดนี้พี่น้อง เขียดกันยังตัวหนึ่งพอดี เอา ปักไว้อีกพี่น้องมื้ออื่นเช้ามาลุ้นใหม่ ไปพี่น้องวันนี้ออกไปบัดนี้ อู้ของหนักคึกๆเลย ของหนักคึกๆเลยพี่น้อง แนวนี้มันก็คืออยู่พี่น้อง ฮะมาหอดรถเลยหอดรถเลยพี่น้องวันนี้ พี่น้องมาเบิ่งผลงาน เบิ่งผลงานมื้อนี้พี่น้อง นี่ สองแต้มพี่น้องโอ้โคตรลงงงเลยพี่น้อง มันมัน เวทเจ็ดหลังพี่น้องได้สองแต้มย่ามรอบแรกเดี๋ยวรุ่นอีกมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ก็สบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆอีกเทื่อนึงนี่พี่น้อง มามื้อนี้มันพี่น้อง มายามเบิ่งรอบเช้าเบิ่งอีกว่าสิมานอยู่วะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพรก็มาฮอดเลย เอา ของมานมาคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง เอามาก็มาผ่านลังนี่ ลังแดกพี่น้อง คือมิดใส่หม้ออยู่ โอ้โหโอ้โหพี่น้อง หมานนี่ได้ลังนี่พี่น้องหมานนี่ได้พี่น้องลังนี่ คือเห็น ขั้นติ้งยึกโดดวงยานี่ เบิ่งเบิ่งบ่าวพรลงไปเบิ่งก่อน โอ้ โอ้โห นี่ นี่ หมานนี่แหละพี่น้องล้างนี่ เมื่อคืนนี่ก็จัดไปตัวหนึ่งพี่น้องล้างนี่ มาย่ามเช้ามานี่ก็ โอ้แสดงว่าป้ามันเขามาทางพี่น้อง นี่ใหญ่กว่าเมื่อคืนนี่อยู่พี่น้อง นี่ โอ้ มันมานี่แหละพี่น้องย่ามเช้า ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง นี่ ใส่งามๆพี่พี่เป็นพี่พี่น้อง โอ้ กินเลิกขนาด แต่พอร้องมันอยู่พี่น้องมันกินเลิกขนาด เขียดก็ยังอยู่ในพี่น้องในปากมัน อะเอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอาออกยาก ไปเบิ่งหลังใหม่กันเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปรุ่นอีกหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ หลังนี่คือเป็นจังซี่หลังนี่ โอ้สงสัย ถือแน่นอนพี่น้องหลังนี่ เฮ้ เสือกเบ็ดจนเกี่ยวมาอยู่เทิงพี่น้อง โอ้ เฮ้พี่น้อง เบ็ดขึ้นมาอยู่เทิงเลย โอ้ แสดงว่ามันถือแล้วมันมันโหลดพี่น้องมันหลุด พลาดไปอีก ลังนี่ เอาไว้นี่ก่อน มาเบิ่งหนังนี่บัดนี้พี่น้อง หลังนี่เมื่อคืนก็บ่ถือ มื้อนี้ก็บ่คือถือเขียดก็ยังอยู่ เขียดยังว่าสิใส่ปลาไว้ก่อนน่ะหลังนี่ ใส่แซนไว้นี่เบิ่งเป็นจะได้ อันนี้เขียดก็ยังพี่น้อง โอ้ บ่ถือพี่น้องทาง เอาอีกแล้วพี่น้องลังนี่ หลุดอีกแล้วพี่น้อง นี่ เบ็ดข่างอยู่เทิงเลย โอ้ นี่เด้ลังนี่ก็ร้อน เนี่ยร้อน โอ้ถือพี่น้อง ลังนี่ได้ถือปลาคอใหญ่ขึ้น ลังนี่ยั่งพี่น้องเขียดก็ยั่งอยู่ เขียดยั่งป้าไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวมาจอบเบิ่งอีกเทื่อนึง ฝนก็ตกปล่อยๆพี่น้อง ครึ้มเมดทีบเลยมื้อนี้ นี่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า มาพี่น้องมื้อนี้ สรุปผลงานมื้อนี้ ยามรอบเช้า คือสิไล่ตัวไล่ตัวเดียวพี่น้องยามเช้านี่ เมื่อคืนนี่ไล่สอง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง บ่ผิดหวัง เพราะได้แกล้งใส่น้องไม่สมอยู่พี่น้อง กินเลิกขนาด ได้แล้ว นี่ รอบเช้าพี่น้องพี่เป็นพี่ป้าตัวนี้ เพราะได้แกล้งใส่น้องไม่สมอยู่พี่น้อง ใส่ของมันเนาะคือเก่า ฮะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนที่เขามารับชมเขามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี